สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ดีบ่ ดีบ่น้องอัยย์ เอาสวัสดีป้าลุงก่อน น้องอัยย์เฮ็ดหยัง น้องอัยย์ขี่รถ ดีบ่ พามาฉีดวัคซีนครับ เมื่อเช้า ตอนนี้ก็ 11 โมงสิครึ่งแล้ว มากับอีแม่ พามาฉีดวัคซีน 2 ขวบครึ่ง ที่จริง 2 ขวบ 6 เดือน 7 เดือนแล้วเนาะ พามาฉีดวัคซีนแล้วก็มาซื้อนมครับ นมเดือนละห้าลังพี่น้อง แล้วก็เขามีของแถมพร้อมเนาะ อันนี้ของแถมของเล่นเด็กน้อยครับ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งกล่องใหญ่ๆ จักเป็นหยังครับ ของแถม ของนมตราหมี ผู้ใดสิมาซื้อนม สิมาซื้ออยู่บิ๊กซีพี่น้อง ส่วนลดก็หลาย ของแถมก็ได้ ของเล่นเด็กน้อยก็ได้ เด็กน้อยได้ของเล่นหลายมื้อนี้ ขี่แล้วได้เทื่อหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าไห้ อยากขี่อีก บ้านบอลยังเล่นบ่ทันได้ เพราะว่ายังโตน้อยอยู่ ตอนมานั่น สายป่านกับน้ำขิงกับหลิงหลิงอะ มานั่นหลิงหลิงเล่นบ่ได้ที่จริงอะ แต่ว่าเขาบอกว่ามาไกล เขาอีตน เขาเลยให้เล่น แต่ว่าเขาก็เฝ้าแบบสุดขีดคือกัน อันนี้ซ้ำหลิงหลิงอะล่ะ เขาก็บ่ทันให้เข้าคนไทยอะ เพราะว่าแบบว่าอยู่ไกลอะเนาะ ปกติเขาก็บ่ให้เข้าดอกครับ 2 ขวบ หมดแล้ว ไปดูปลาไหม มา มาไปดูปลาไป ดูปลาไหม ย่าไปเข้าห้องน้ำ เนี่ย มาดูปลาที่ล่ะ ดูเต่าน่ะ ไป ไปเนี่ยไป อาหารมาบอกว่าน้องอัยย์สิไปไส ขึ้นบันไดเลื่อนบ่ ยายอยู่ น้องอัยย์อยากขึ้นอยู่บ่ บอกป้าลุงกันติล่ะ น้องอัยย์ไปขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นบันไดเลื่อน ห้าวขนาดพี่น้อง จับดีๆเด้อ เบิ่งจับมือเนี่ย ดีปะ <laughs> ขึ้นบันไดเลื่อนกลับไปกลับมาพี่น้อง เบิ่งหันหน้ามาเบิ่งลุงดีปะ น้องไอซ์สิไปซื้อหยังก่อน หันมานี่หันมาใส่กล่อง KFC พี่
หมู
เอาผีไว้ น้องไอจะเอาอะไร น้องไอจะเอาตัวไหนเนี่ย เอาตัวนี้ไหม อ๋ออยากนั่งเก้าอี้ น้องไออยากนั่งเก้าอี้เหรอ มาลงขยับให้ นี่นั่งตัวนี้ ดีไหม น้องไอซื้อ KFC เหรอ น้องไออยากกิน KFC เหรอ จะตกมันจะตกนั่งดีๆถือไว้ น้องไอมาซื้อไก่ KFC ไปกินกับซอสมะเขือเทศใช่ไหม น้องไอชอบกินซอสมะเขือเทศ กับไก่
ใช่ครับ
ยาถ่ายอยู่ใส่
ดูแลรถ
ยาถ่ายอยู่ในรถน้องไอไปฉีดยาให้วะ ให้
เราจะส่งมัน
โอ้ยน้องยาไอฉีดยามองนี่วะเฮ้ยชื่อให้ปลาลุงเบิ้ง อุ้ย ไปเอา เบิ้งพี่น้องความเก่งสูงประเดี๋ยวปีนขึ้นนางใด อยากนั่งเก้าอี้น่ะบ่อยากเมื่อละวะสัตว์ โอ้ยตานายคัก นี่น้องไอได้กล่องจุ่ม กล่องจุ่มของ KFC ขอบคุณลุงหรือยัง อ่ะน้องไอได้กล่องจุ่มนะซื้อ299 บาทขึ้นไป มีสิทธิ์แลกซื้อกล่องสุ่ม79 บาทกล่องจุ่มของ KFC นะครับ เป็นตุ๊กตาตัวอะไรเนาะมี4ตัวเนี้ย แล้วก็มีตัว secret ตัวหนึ่งเป็นมี5ตัวตัว secret ตัวหนึ่งครับ น้องไอแกะสิแกะสิ เดี๋ยวลุงแกะให้ เดี๋ยวมันจะตก ว้าว เป็นตัวไหนเนาะ มาลุงจะแกะให้ ตัวไหนเนาะมีสีแดงด้วย เปิดออกสิ กล่องจุ่ม KFC น่าจะเป็นตัวเนี่ยว้าวน่ารักจัง น่ารักไหม
อันนี้จีจ้าโด
มีไก่ทอดเนี่ยมีไก่ทอดน้องนั่งอยู่บนไก่ทอด น้องไอได้กล่องจุ่มด้วย น่ารักไหม
นี่นะ
น่ารัก เอาไปให้ย่าดูนะ ปะไปหาย่าปะ
ไม่แบบ
ฝนตกเบิดมือเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ตกแห้งสำนะ เอ้ยเป็นใจขี้ตนมันแท้หรอ เสียวฝืนแล้วได้ระบาดพี่น้อง มาตามเมืองเนาะ กบหุ้มโคน มันสิได้กินสุก ไปหาไม้มาค้ำมันกันครับ ไปหาไม้งามมาค้ำไว้ อีตนมันครับ ค้ำไว้มันบ่อยู่ มันหนักหน่วยมันหน่วยมันหลายครับ ขึ้นมา ใจ
มีอีหยังนี่
ใช้ของเล่นของเล่นของแถมที่ใช้
ก็เลยต้อง
สวัสดีป้าลุงหรอวะ
จ้ะ
วันนี้ปลาลูกลงไปซื้อนม
นอนนอนไว้
หน่อยไปซื้อนมจ้า
ที่มาเบิ่งของเล่นพี่
เดี๋ยวของยังไง
อู้ยคือกองไงค่ะ รถขาใส ของแถมได้พี่น้อง
อู้ อู้
ผู้ได้ละสิประกอบให้บ้านเนี่ย
นี่นี่นี่
มันที่ตกเส้นตีนเด้
อย่าเฮ็ด
คุณได้จะก่อยบ้า
ผู้ได้สิประกอบให้บ้านเนี่ย
นี่เด็ก
มันเป็นหยังล่ะพี่น้อง มันมีโลนำเด้
ไม่กดถ่ายคลิปหรือไม่
ขี่มาเบิ่งของแถม <laughs> ใจแค่นั้นเถอะวะ สมของแถมมันเหรอ ดีว่ะ
สีดิ่งสีดิ่ง
สมของแถมเขาแถมมันล่ะพี่น้อง ขอบคุณแล้วบ่ ขอบคุณค่าแล้วบ่ มันบ่มีเสียงดอก มันบ่มีทาน มันบ่มีทาน ไปกิน KFC ไป เป็นยัง น้องไอเห็นหยังนั่น เข้ามา เข้ามา มันฝนตกเลยไว้ เข้ามา เข้ามา หันเข้าหน้าเข้ามาพี่ ฝนตก สวัสดีพี่น้องตอนแรกนะ กี่มาเบิ่งเห็ดพี่ เห็ดคือใหญ่แท้ พี่น้องซื้อข้าวโพดมา น้องไอไปยืนเบิ่งข้าวโพดให้ป้าลงนะ
จับข้าวโพดขึ้นจับข้าวโพด
โอ้ย เห็ดน้องไอเยอะจัง
ถือดี
ถือดีๆสิ
ๆถือแบบนี้ถือแบบนี้นี่ถือแบบนี้ ถือแบบนี้เฮ็ดหลาย
ซื้อข้าวโพดมาพี่น้อง เบิดนี่60 บาท กองละ20 บาทหกฟัก20พี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเจ้าปอกให้หกฟัก20คือกัน ว่ามันฟักขี้ลายขี้เลได้พี่น้อง ข้าวโพดงามๆซ้ำ จักเขาได้ค่าปุ๋ยค่าฝุ่นหรือบ่บุ พุ่นน่ะพี่น้อง สิมาปอกต้มเนาะ ปอกเหลือให้มันบ่ให้มันหนาเนาะ จนล้นหม้อพี่น้อง เสียวม้วนปอกนี่หนึ่งใส่ข้างใส่ซึ่งข้างเทิง หนึ่งว่าต้องใส่เกลือดอก แต่ว่าต้มนี่ต้องใส่เกลือเด้อพี่น้อง มันก็หลายเอาเหลือล่ะ เอาเกลือใส่น้ำครับ ฝนตกแล้วพี่น้องฮอดยามมัน ตกเบิดมือเด้อครับมื้อนี้ ใส่เกลือเนาะ ต้มข้าวโพด ต้มบักถั่วดิน ต้มข้าวโพด ต้องใส่เกลือครับ มันบ่เค็มเนาะ เพราะว่าเราก่อนกินเราต้องไปล้าง <coughs> อยู่แล้ว เราก็สิเอาพวกนี้ขึ้นข้างเทิงๆครับ ปิดฝาซึ่งไว้ เทิงนึ่งเทิงต้ม ม้วนหนึ่งบ่แม่นสุกแล้วบ่แม่นี่
สุกแล้ว
เป็นตาแซ่บแท้
ต้มก็มีบ่
ต้มก็มีมันล้นหม้อ60 บาทจนล้นพี่น้องเอ้ย อันนี้20 บาทได้หกฝัก ข้อยอีปานมันซื้อ ให้อีปานแม่บุ๋มมันซื้อมันว่า20 บาท มีม้วนแบบต้มพี่น้องใส่เกลือ สุกแล้วล่ะ ต้มแล้วสิอัดฟรีซไว้ยามอยากกินก็เอามาละลายแล้วก็เอามาอุ่นใหม่ครับ งามงามข้าวโพดก็ได้ สิเอาม้วนนี่ละอัดฟรีซไว้ ม้วนนี้เอาไว้กิน ไป ยายติ๋มเอาขนมมาให้ยายติ๋มเอาขนมมาให้กินเป็นบ่ล่ะ มันแฮงบ่มักกินของหวานอยู่
จะไปสังฆทานมาเลยเสียงผู้หลายบ่ หลาย ลงทานหลายอยู่บ่หรอ มึงยังล่ะนี่
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจังเอาไปล้างออก เดี๋ยวจังล้างออกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า คือบ่เห็นเหรอ
จ้า
สวัสดีจ้า ขนมผู้ใดเอาให้
ยาจิ้ม
ยาติ๋มเอาให้
ยาจิ้มอะไร
คืออีมันเลยซื้อหุ้มแท้ ดื้อไหล ต้องไอดื้อหลาย ไปกินนมนอนเด้อบาดนี้เด้อ
เรียน
หัวลงหัวก็ตัดขาด มันก็เหียที่ละย่ามเพิ่นดูปาก
เป็น เอ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ อะไร
กินให้ปลาลุงเบิ่ง
น้ำน้
เฮียงบ่มักของหวาน อู้ยเบิ่งข้าวโพดลงต่อพุ่น
งามบ่
งามบ่น้องไอ พี่น้องเบิ่ง เตาอ่อนซ้อน แบ่ง เขาเจ้านำ แบบต้มมันแซ่บกว่าพี่น้อง มันใส่เกลือ มันจึกมันนัวๆ
เขาเขานัว
ไหนไม่ใช่ผัว
เขานัวเหียน เขาอ่อนก็อุ่น
ไหนไม่ใช่หัว
แบบหนึ่งมันสิแห้งๆเลยจังไง
อืม
ช่วยอะไร
อืม อืม น้องไอกินไหม อืม
บอย
เอ้า พอไปเท่าไหร่นี่หนู กูไปยังกูบ่ส่งเขาแล้วนอนบ่
กูนอน กินข้าวก็แล้ว คือกินตำข้าวโพดไข่เค็ม คือไข่เค็มกับกุ้งแห้งมา ตำข้าวโพดกิน คือสิแซ่บ ถ้าเขาสิแพ็คไว้ แล้วก็อัดฟรีซไว้พี่น้อง อัดฟรีซไว้ ถุงละสอง ถุงละสอง ถุงละสองฟัก แซ่บบ่ ไปนอนเด้อบาดนี้เด้อ
หน่อยแล้ว
อึ่งฮ้องพี่น้อง เขาเจ้าอึ่งมาขายให้พ่อ ฝนตก อึ่งออก ยามสิกินก็เอามาละลายแล้วก็ มานึ่งครับ มาอุ่น ผมมักอัดฟรีซไว้ หน่อไม้ผมก็อัดไว้เนาะ แล้วว่าทำข้าวโพดไข่เค็มด้วย อุ๊ย เสียงอึ่งฮ้องคือเป็นตาย้านค่ะ น้องอัยย้านบ่ น้องอัยไปฉีดยาเจ็บอยู่บ่ ฉีดยาหม่องใด
นี่จอกินแล้ว
ฮะ
นี่จอกิน
อ๋อ เอาอันพลาสเตอร์ทิ่มหม่องนี้บ่ ติดหม่องนี้ นี่ นี่ น้องอัยฉีดยาหม่องนี้บ่ เจ็บบ่
ก็เจ็บ
น้องอัยไห้อยู่บ่
อะไร
ไห้โลด คุณหมอเอาหยังให้
เนี่ย เนี่ย
ไห้หายา อุ้ย น้องอัยไห้หายาโลด
เอียงเอีย
ข้าวโพดเหี่ย
ดูตัวใจดูตัว
ฮะ
ว่าแล้ว
เบิดแล้ว เบิดแล้วครับ เอาใหม่สิ บ่กินบ่ข้าวโพด
อืม
ชอบ หวานมาก เอาบอกลาพี่น้องนะ คลิปนี้น้องอัยไปขี่บันไดเลื่อน ไปซื้อปลาขึ้น แล้วก็ไปซื้อนม ขี่บ่ขี่บันไดเลื่อน
เนี่ยเอีย
ว่าอยากขี่บันไดเลื่อนอีกบ่
น้ำข้าวโพด เอ้ย น้ำก๋วยเตี๋ยวยาติ๋มเฮียซะบ่
อืม หาถุงแค่นี้
อ๋อ น้ำข้าวโพดเฮีย เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ให้พ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีค่ะ น้องอัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปกดปุ่มสีแดงให้ลุง
เอา